สวัสดีครับมาพบกับรายการแคปชั่น อี พี เจ็ดสิบแปด นะครับกระผม รายการแคปชั่นเป็นรายการที่เอาแคปชั่นทั่วโลกครับทั่วโซเชียลทั่วทุกอย่างครับทุกตอนมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react กับแคปชั่นนั้นครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับเจอทุกวันอาทิตย์แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลทุกรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ห้าลิ้นพันหมดแล้ว ก็ไม่การเสียเวลาแต่เราไปดูนะครับว่าวันนี้มีแคปชั่นอะไรน่าสนใจและน่าสนใจมากกันบ้างและเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันและเอาไปใช้ในแคปชั่นรูปภาพได้อย่างไรเออ เศรษฐกิจแบบนี้ถ้าไม่ถูกลอตเตอรี่กูก็คิดไม่ออกเลยว่ากูจะรวยเพราะอะไร ให้คิดง่ายๆคิดอีกทีหนึ่ง เต้นไงฮะ แดนเซอร์ไง มันต้องพูดเยอะคันปาก เออบอกตรงไม่เลือกงานไม่ยากจนด้วย เออ นะ <laughs> พูดมากไม่ได้พูดมากไม่ดีเออ ขอบคุณหัวหน้านะคะที่เข้ามาทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นทั้งโกรธง่ายขึ้นวีนง่ายขึ้นเป็นโรคประสาทง่ายขึ้น ขอบคุณมากๆฮะ ง่ายขึ้นทุกอย่างยกเว้นการทำงานเนี่ย แม่งเอ้ยมึงยังไงวะเนี่ย <laughs> สุดยอดมากเลย เอาบอกตรงนะใครที่เจอเหตุการณ์นี้อยู่นะครับง่ายสุดคือไอ้สิ่งเนี้ยที่เกิดขึ้นเนี่ยย้อนกลับไปเจ้าตัวที่ทำใส่เราเว้ย แค่นั้นแหละแล้วก็บอกว่าไอ้สิ่งเนี้ยแหละที่คุณอะทำกับเราอะก็ย้อนกลับหาคุณแล้วนะ action เท่ากับ reaction ฮะ ถ้าวันนี้คุณเหนื่อยจงรับรู้ว่ายังมีอีกหลายคนที่ไม่เหนื่อยมีแค่มึงเหนื่อยแล้วก็จบนะ จบเจ้าไม่เล้าหรือเว้ย <laughs> เออมึงสบายไง มันไม่เหนื่อย มีกูเหนื่อยอยู่ผู้เดียว ล้อเล่นนะครับถ้าทำงานเป็นทีมคือมันต้องมีความเฉลี่ยหรือว่ามันต้องมีความเหนื่อยหรือความช่วยเหลือสามัคคีกันละกันอันนี้ในแง่ของอุดมคตินะ แต่ในความเป็นจริงเหรอแม่งยืนชี้นิ้วสั่งกู เออกูทำตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบอ่ะ เออใน process ทุกอย่างกูแม่งอยู่ในนั้นแต่เพื่อนร่วมงานเหรอ no ไม่ได้พูดถึงใครนะครับพูดลอยๆ ชีวิตได้สอนอะไรให้กูมากมายแต่กูไม่ได้ขอ สรนอะไรมึงเนี่ย <laughs> มาถึงสร้างเสริมลักษณะนิสัยนะครับ ใครแม่งทางนี้มึงไม่เด็กอะนะ <laughs> เออบอกตรงยุคกูนี่คือมันต้องเรียนทุกคน เออสปช เออ เสพสื่อประทังชีวิต <laughs> ประมาณนั้นแหละ แม่งเอ้ยแม่งรู้อายุเลยพนักงานใหม่บอกว่ามาทำงานที่นี่เพราะอยากมั่นคงและมีความก้าวหน้ากูที่เป็นพนักงานเก่าคิดในใจ เดี๋ยวมึงก็รู้ไม่ต้องพูดเยอะ นั่นแหละ คันปาก <laughs> อยากจะพูดนะในใจแบบหนีไป <laughs> แต่มันพูดไม่ได้ไง หรือถ้าสีหน้ากูมันออกอ่ะก็ช่วยดูและรู้หน่อยแล้วกัน ที่นี่ทำงานเหมือนพี่น้อง ทำงานเหมือนครอบครัว ชัดไหมคำเนี้ย อยากได้ค่าเสียความรู้สึกบ้างอ่ะทุกครั้งที่เธอตอบว่าอืมได้ครั้งละห้าร้อยก็พอใจละ เอาตรงนะได้เยอะกว่าน้องโมนั่นอีก เออกูว่าเป็นล้านอ่ะ จะพิมพ์อะไรเยอะขนาดนั้น ไม่พอใจก็ไม่ต้องพอใจไม่ต้องตอบก็ได้เอออ่านไม่ตอบเป็นรู้สึกดีว่าอืม รู้เลยว่ามึงหมั่นกูอ่ะ แม่งเอ้ยยิ่งกว่าผีญี่ปุ่นอีก <laughs> เออคุยกูก็ได้น้อยๆอาจจะกระชงกระชับอะไรว่าไปไม่ใช่มาแบบอืมงืม เฮ้อ พาแฟนไปกินข้าวที่ร้านหรูรูฟท็อปทะเลาะกันแฟนกูร้องไห้น้ำตาซึมอัดโต๊ะข้างๆกูนึกว่าขอแต่งงานแม่งตบมือดีใจกันทั้งร้านเลย <laughs> กูแม่งควรโฟกัสเรื่องไหนก่อนดี โฟกัสเรื่องทะเลาะทำให้แฟนเสียใจหรือไอ้ที่มันตบมือทั้งร้านเนี่ย หรือกูต้องโฟกัสทั้งคู่วะหรือไง แม่งเอ้ย <laughs> แม่งหนักกว่าเดิมอีก นี่เขาเรียกว่าพลังงานลบเชิงบวกนะฮะ บวกกับคนในร้านเนี่ย ทำไมแกต้องโพสต์ว่าตัวเองทัศนคติดีมากมองโลกในแง่บวกมากๆทั้งที่ความเป็นจริงย้อนแยงโคตรจะ toxic ไม่มีใครทางนั้นสะกิดบอกสักหน่อยเลยเหรอห้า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  โอ้ภายใต้เลขห้ามีน้ำตาซ่อนอยู่ปะวะ มีใครรู้สึกหรือว่าใครรอบตัวเคยเจออย่างนี้ไหม แล้วแม่งก็ไม่รู้ตัวด้วยนะบอกตรงนาซาควรมาศึกษาแม่งเลยแม่งเป็นแบบจักรวาลศูนย์กลางของมึงอยู่ตรงเนี้ย ทุกอย่างแม่งต้องหมุนหมุนรอบมึงปะวะ แล้วแม่งเป็นอยู่คนเดียวเลยนะฮะ คำว่านอนกอดเฉยๆเชื่อได้กี่เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ฮะ เชื่อได้เหรอ เชื่อไม่ได้ เออ ไอหนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ หรือไอศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งอ่ะ มันไม่มีอยู่จริง เออ จริงๆในหัวมึงแพลนไว้แล้ว มันคิดไว้แล้วว่า เฮ้ย มึงเข้าไปปุ๊บ มันจะมียังไงนู้นนี่นั่น จบ พูดมากไม่ได้ฮะ เออ มันก็รู้ๆกันอยู่ แต่ไม่พูดดีกว่า ไม่ต้องไปอิน ไปติดตามข่าวนักร้องนอกใจหรอก คนข้างๆมึงอ่ะ ระวังไว้ดีๆ ฮ่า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  อย่าชี้เป้าเฉย จบปะล่ะ มึงบูดูแต่ใกล้ตัวไม่ดูใกล้ตัวเลยมึง มีผมไม่เคยกลัวจ้า ถ้าจะไปก็จ่ายมา กูมีทะเบียน แน่ มีการบอกซะด้วย ฉะนั้นก็ตามนั้นละกัน ดูแค่เป็นแบบสีสันบันเทิง เออ เผื่อแกมีสตินะมึง กูที่ทำงานหนักมาทั้งปี แต่หัวหน้าบอกว่าบริษัทขาดทุน ส่งผลต่อโบนัสปีนี้ ได้ไงวะ มีใครเป็นมั่งคอมเมนต์หน่อย มีคนบอกบางคนเปลี่ยนรถฉ่ำเลย เที่ยวฉ่ำๆก็มี อ๋อขาดทุนเขาดีไม่ได้ขาดทุนบริษัท มึงต้องแยกให้ออกก่อน เออ เวลาจ่ายเงินจ่ายเงินแบบองค์กรมหาชน แต่เวลาทำงานนู่นนี่นั่น เสือกใช้งานเหมือนกงสีอ่ะ เคยเจน เคยเจน เคยเป็นปะล่ะ พูดลอยๆแล้วกัน แม่งเอ้ย เค พี ไอ ไม่ได้ผลอะไรเหรอ มาดูกันว่าระหว่างลาออกกับลาคลอด กูจะได้ใช้อันไหนก่อนกัน ใช่ไหมตอบยากมากเลย จากไอ้ข้อตะเกีย ก็นะ ดูแลยากและมืดมนและไม่มีเหตุและผลแล้วก็ไม่มีผลสุดไปเลย เอาแค่ว่าอ่ะแล้วแต่มีสิทธิ์ก็ใช้กันละกันมึง เออ เป็น introvert ถ้าตกนรกไป เขามีมุมให้อยู่เงียบๆปะ ไม่ชอบคนเยอะ มึงคิดว่ามึงจะได้อยู่เงียบๆหรอ อย่างน้อยเพื่อนมึงละหนึ่งอ่ะ เออ ไม่รู้เป็นแก๊งไม่ดูลายหัวด้วยนะ แนะนำนะครับ ถ้าอยากจะแบบ introvert หรืออยากจะมีโซน private ทำบุญเยอะๆ เออ ไม่ต้องบอกนะว่าทำไม แต่บางทีอ่ะบุญก็ไม่ได้นำไปไกลเท่าไหร่ อาจจะมีแบบ เฮ้ย ใน feel กระทะแบบออนเซ็นคนเดียว หรือต้นงิ้วสำหรับมึง alone only อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่เลือกจะทำแล้วกัน เออ ข้ามถนนระวังรถดีๆนะคะ ไม่ได้เป็นห่วง แต่เป็นคนขับ เป็นห่วงเป็นใยนะฮะ เออ ประกันน่ะได้ใช้แน่ เออ ทั้งประกันประกัน ทั้งประกันอุบัติเหตุและประกันชีวิตเนี่ยได้ใช้แน่นอน แม่งเอ้ยล้อเล่นนะครับ ไม่นิยมไม่ใช้ความรุนแรง อะไรทนกันได้ก็ทนกันไป แต่เรื่องนี้ไม่ต้องทน ไม่ได้ได้แก้แค้นน่ะ อย่ามั่นใจว่าทุกคนอยากได้มึงนะ แต่มึงต้องเข้าใจก่อนว่าสินค้าราคาถูกย่อมดึงดูดลูกค้าได้จำนวนมาก แล้วก็เป็นเครื่องหมายถูกใจนะครับ สามอัน ก็จริงนะฮะ เป็นกลไกการตลาดไง ฟิลโปรโมชั่นน่ะ และ price นะฮะ <laughs> หนึ่งใน ห้า พี อะฮะ เอออย่ามั่นหน้าให้นะมึง บอกถึงบางคนฮะหมายถึงตัวเองนี่แหละ ไปเรื่องอะไรบ้างครับกับ อี พี นี้ครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามช่อง กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับ อย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับ มีอะไรเสนอแนะ แนะนำติชม คอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรัก และช่องแชทที่คุณชอบ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากฮะ